เขาฟิกเล่นนะ กันไม่โชว์ไม่ โชว์เยอะไม่โลภ โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาเล่นเอรันดอร์เวลาเจอตัวฮีโร่แพ้ทางเนี่ยเยอะๆนะครับว่าเล่นกันยังไงนะ นี่ก็เป็นโหมด COV นะทุกคน เจอระดับประเทศด้วย เอรันดอร์เกมนี้เนี่ย <laughs> เล่นยากนะครับ ฮีโร่ฝั่งโน้นเนี่ยเขาชอบนะเอรันดอร์อย่างลาวิโอครับแล้วก็ไบนะสู้เราได้สบายเลย ผมแนะนำว่าให้เอาเกิดมานะถ้าแบบเราเสียเปรียบมากๆฟาร์มจบออฟนะครับ เกมนี้เราต้องรวยนะทุกคนรวยแล้วต้องพาเพื่อนทำต้นเกมให้ได้นะครับ นี่คือโจทย์ของเรานะคือเราต้องทำต้นเกมให้ได้นะ ผมถึงเอาตายเกิดมานะเพื่อพลาดเพื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในชีวิต เอาไป เหมือนเขาจะเข้าป่าเราหรือเปล่าหาย มาเขามาเช็คเฉยๆนะ โอ้ห้าวแท้ เขาน่าจะดัก L นะครับ โอเคโหละ เจ็บด้วยนะ ไงเพื่อน โอเค เหมือนจะจบล่างหรือเปล่าหรือจบบน ไม้เข้าฟาร์มไม่เอาตัวเล็กเหรอ เรารอเล่นก่อนก็ได้นะ ไปเล่นนะ ครับ ฟิกเกอร์นะครับ ออฟเขาเจ็บนะ เราเรียกเราหลุดเหรอ ได้
Take it, I don't need a handout. I already stand out, starting to advance now, ready to expand now.
โอเค
You don't have a chance now, 'cause we're in demand now. Make it
ไงเพื่อน จะเล่นหรือไม่
now. They're looking right at me to see if I
สวยครับ
to see if I believe. They're looking up
จริงๆเราสองบัฟก็ไหวนะเนี่ย
They want the best of me now, best of me now, best of me
เพื่อนเล่นวะ
best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
มีพานิชอยู่นะ ต้นเกมเราเอา object ให้เพื่อนนะ เพราะว่าเกมนี้เราเสียเปรียบฮีโร่ฝั่งโน้นครับ ต้องพึ่งเพื่อนนะครับ แท็กกลางทันไหม โอเค กดกาเลอย่างนี้ก็สวยครับ เกมนี้เราอย่าไปเล่นตามเกมเขามากนะคน พยายามฟาร์มแยกไปนะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible,
มีคนเข้าหลัง
probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
ได้โอเค เราไปรับกลางให้เพื่อนก่อน เหมือนใบเขาจะฟาร์มโบนะครับ ตอนนี้เราเงินนำเขา500นะทำไมต้องไวหน่อยนะครับ ลองสกิดกลางเพื่อได้โอเคไม่ได้ละ ขึ้นไปรับเพื่อนกัน วิ่งออกมาไปเลยเพื่อน กลางไม่มีคนรับ เราอาจจะโดนใบดักก็ได้นะ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you
มังกรจะขึ้น9วิเรารีบไปก่อน
I'll give it to you straight, man, there's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're
เก็บพานิชไปด้วยนะครับ
Everybody here knows that you just
ให้เพื่อนเคลียร์กลางนะ เราเอา object ไป เฮ้ยเราเอา creep ไปก่อน
Not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all You poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
อ่าง เข้าต้องกดเลย
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
ไม่ทัน
It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it,
ขี่หัว
but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?
เอากรได้ไหม
Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
ไม่ต้องกลัวครับ
Are you just gonna take that?
อย่าลึกเพื่อนอย่าลึก
Or will you fucking fight back?
โอเค เรารีบไปก่อนต่อเลย
Or will you fucking fight back?
โอ้เพื่อนเราโซนลึกอยู่นะครับเราต้องลองเล่นก่อน เผื่อได้ป้อมนะทุกคน โอ้ได้ เอาเลนนะครับ ไม่ทัน เดี๋ยวเราไหลไปเล่นขวาดีกว่า โอเค โอเค โอ้ตัดบูเรา ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆมันไม่ควรทำนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเอาไปใช้ โอเค ผมต้องไปรีบัฟก่อน เดี๋ยวเสีย timing นะ โอเค บูข้างบางขึ้น เล่นแถวบูเขาได้นะ ตาย ทำล่างให้เพื่อนกัน โหเราเลี้ยว7 คิวแล้วเหรอ โหดเกินไปไหม ยิงไป ที่เรายืนห้าวอย่างนี้เพราะเรามีแข็งนะ เราไม่กลัวตายเท่าไหร่นะ หลบก่อนแบนติละ พี่จะตายเอาเนี่ย โอเค ถ้าเทนขึ้นบนอย่างนี้แสดงว่าเขาจะไปเอาของกันนะ โอเคครับเวฟกลางเข้า เพื่อนมาเคลียร์อยู่ เราต้องรวยนะ <laughs> รวยจัด 8,000 โอเคให้เพื่อนนำบนไป เราไปรับเวฟกลางให้เพื่อนรับกลางแล้วเรามาดักตรงนี้กัน เยอะนะ เราทำบนอีกเวฟ เพราะมันเหลือแค่ป้อมบนนะครับ ก็ทำบนไป เรามีแข่งอยู่ เขาโอเคเพื่อนเราบีบแล้ว ปล่อยเลยกดดัน ระวังเขาฟิกเล่นนะ ป้อมแตกแล้ว โอเค จบได้เลย นี่ก็คือการเล่นเอรันดอร์ที่ถูกต้องนะทุกคนไม่หิวคิวไม่ โชว์เยอะไม่โลภมากนะ <laughs> เฮ้ยโลภเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่า เราโลภ object ไงเราแบบว่าเล่นเน้นพื้นที่เล่นเกมไวเน้นเกมไวนะครับ เราไม่เน้น MVP ไม่เน้นสกอร์นะทุกคน นี่แหละ อภินิหาร elandorr นะครับทำไมเขาถึงเอา elandorr ไต่แรงเพราะว่ามันทำอย่างนี้แหละมันง่ายนะ เดินเกมไวนะครับถึงเราจะคะแนนอันดับโลก็เถอะ พูดซะดูดีคะแนนอันดับโล แต่ผมก็ได้โชว์เยอะอยู่นะ โชว์เอาเจ็คโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเจ้าของช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ไปละไว้เจอกันทุกคนสวัสดีครับ
I can't believe the night lay waste.